สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมติข่าวสไตล์ครับ อีกครั้งนะครับที่ผมนำคุณผู้ชมมาพบกับ ยนตกรรมรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งจะมีการเปิดตัวเมื่อ เย็นวันที่ หก สิงหาคมนี้เองครับ นั่นก็คือ ที่เห็นอยู่ข้างๆผมครับ Honda Civic ใหม่ล่าสุดนะครับ นับเป็นเจเนอเรชันที่ สิบเอ็ด ของ Honda Civic ที่ทำตลาดมาต่อเนื่องหลายสิบปีครับ ที่บอกว่า Honda Civic Generation ที่ สิบเอ็ด มีการเปลี่ยนแปลงใหม่หมดเลยนะครับ เป็น New Model นั่นก็คือ ความแตกต่างของตัวถังทั้งหมดนะครับ ทั้งภายนอกและก็ภายใน สำหรับตัวถังภายนอกแน่นอนครับ โดยรวมๆแล้วดูหรูหราและก็โฉบเฉี่ยวในลักษณะที่ สุภาพมากขึ้นนะครับ โดยมีเส้นนะครับ ออกแบบให้มีเส้นตั้งแต่ด้านหน้านี้นะครับ เส้นลากยาว เหนือ มือจับเปิดประตูนะครับ ยาวจนกระทั่งถึงไปจรดที่ เส้นของไฟท้าย อันนี้เป็นเส้นเดียวเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นดีไซน์ที่มีความชัดเจน แล้วก็เป็นไปตาม รูปแบบการดีไซน์ของรถยนต์ Honda ในรุ่นปัจจุบัน รวมไปถึงรุ่นใหญ่กว่าอย่าง Accord นะครับ นอกจากนั้นก็มีการออกแบบให้รถมีจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำ คือ low and wide นะครับ ต่ำลงแล้วก็กว้างขึ้น นั่นคงจะส่งผลถึงเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ด้วย ซึ่งถ้าเรามีโอกาสได้ไปลองขับ เดี๋ยวคงจะมาบอกคุณผู้ฟังให้ได้ทราบคุณผู้ชมให้ได้รู้นะครับ อีกส่วนสำคัญที่ทำให้เห็นว่า Civic มีความแตกต่างจาก Generation ก่อนๆ รวมไปถึง Generation ล่าสุดอย่าง Generation ที่ สิบ ก็คือเรื่องของ การประกอบที่ใช้เทคโนโลยี Roof Brush ครับ ก็ทำให้แนวเส้นหลังคาที่เคยมี มีแนวเส้นขอบและมีพลาสติกอยู่ตรงนี้หายไปเลยนะครับ เป็นแต่รอยสันขึ้นมาคล้ายๆกับตัว Accord มันก็ทำให้ดูเรียบหรูแล้วยังคงความแข็งแรงอยู่ อันนี้ก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีการประกอบที่มีการเปลี่ยนแปลงก็ทำให้ตัวรถนั้นก็ดูเรียบหรูยิ่งขึ้นด้วย โดยภาพรวมของ Honda Civic ใหม่ที่ทำตลาดในประเทศไทยนะครับ แบ่งออกเป็น สาม เกรดครับ เริ่มต้นก็คือ EL นะครับ เกรดเริ่มต้นกระเถิบขึ้นมานิดนึงเป็น EL Plus แล้วก็ตัวท็อปครับ เป็นรุ่นที่ได้รับการตกแต่งดีไซน์มาเป็นพิเศษ นั่นก็คือรุ่น RS ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละครับ โดยสีภายนอกนั้นมีให้เลือก หก สีนะครับ แล้วก็ภายในมีให้เลือกทั้งสีดำแล้วก็สีเทาเบสนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับเกรดของรถและก็สีภายนอกด้วยไฟหน้าทรงโฉบเฉี่ยวเลยนะครับ ก็เป็นแบบโปรเจคเตอร์ พร้อมไฟ Daytime Running Light ไฟสำหรับที่ให้รถคันอื่นมองเห็นเวลาเราวิ่งเวลาช่วงกลางวันส่วนหนึ่งของการดีไซน์ที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนที่แตกต่างออกไปก็คือเรื่องของตั้งแต่ฝากระโปรงหน้านะครับ ที่สันเหลี่ยมนั้นไม่มีการยกตัวหรือการพับอะไรมากเท่ากับรุ่นก่อน จะเป็นแบบโค้งมนมากขึ้น แล้วก็ช่วงแนวเปิดฝากระโปรงก็จะสุดอยู่แค่ตรงนี้นะครับ พร้อมๆกับกระจังหน้าดีไซน์พิเศษสำหรับรุ่น RS ก็จะกินพื้นที่ในแนวส่วนบนของไฟหน้าทั้งหมดนะฮะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ RS สีแดงอยู่ที่ส่วนหน้าของกระจัง ก็รวมไปถึงความแตกต่างของกันชนหน้า ก็จะเป็นความแตกต่างที่พิเศษมากขึ้นสำหรับตัวท็อปอย่างรุ่น RS ครับสำหรับเรื่องของขุมพลังนะครับ ต้องบอกว่าครั้งนี้มาแบบชุดขับเคลื่อนเดียวเลยนะครับสำหรับทุกเกรดก็คือเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร เทอร์โบ VTEC นะฮะ ก็เรียกว่าให้กำลังถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า แล้วแรงบิดนี่อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะฮะ ก็ถือว่าเติมความสปอร์ตให้ Civic นั้นเร้าใจยิ่งขึ้น ส่งกำลังขับเคลื่อนไปยังล้อคู่หน้าผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบอัตราทดแปรผันต่อเนื่อง หรือว่า ซี วี ที นะครับ แล้วก็ยังสามารถใช้เชื้อเพลิงได้นะครับ ไปจนถึง อี แปดสิบห้า ด้วยสำหรับรุ่นท็อปที่เราเห็นอยู่นี้รุ่น RS นะครับ ก็จะเห็นถึงความแตกต่างตั้งแต่ดีไซน์ของกันชนหน้านะฮะ กระจังหน้ารวมไปถึงการตกแต่งภายนอกนะฮะ ที่มีของดำหลายอย่างตั้งแต่กระจกมองข้างนะครับ ที่เป็นกรอบสี ดำเงานะครับ รวมไปถึงสีเดียวกันสอดรับกันก็คือมือเปิดประตู ครอบที่อยู่ที่เสาหลังคาเสา B นะครับแล้วก็ไล่มาที่เสา C แล้วก็ไปจนถึงสปอยเลอร์ท้ายทรง ตุดเป็ดนะครับก็เรียกว่าใช้สีดำแล้วก็แบบ glass black นะครับดำเงา รวมไปถึงหูฉลามที่เป็นเสาอากาศนี่ก็เป็นสีดำเงาด้วยเช่นกันนะครับเมื่อรวมกับเรื่องของแม่ ล้อแม็กสิบเจ็ดนิ้วนะครับสี Matte Black ก็ทำให้ เพิ่มเติมความคมเข้มให้กับเจ้า Honda Civic ใหม่ได้อย่างลงตัวครับ ด้านท้ายเองก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่สร้างความโดดเด่นให้กับ Honda Civic นะครับ ไฟท้ายแบบ C-Line ยังคงเอกลักษณ์และก็ให้แสงแบบไฟคลัสนะครับซึ่งนุ่มนวลแล้วก็สว่างชัดเจน อีกหนึ่งส่วนที่ส่งเสริมให้ ความสปอร์ตนั้นดูโดดเด่นก็คือเรื่องของปลายท่อไอเสียแบบคู่นะครับซ้ายขวาซึ่งมาแบบเต็มสูตรเลยจาก แยกมาจากส่วนกลางตั้งแต่เดินท่อท่อไอเสียมาจากตรงกลางแล้วก็มาแยกซ้ายขวามีหม้อพักอยู่ที่ทั้งสองฝั่งรวมไปถึงปลายท่อที่เป็นรูปทรงวงรีด้วยครับ ต้องบอกว่าภายในห้องโดยสารของ Civic Generation ล่าสุดเนี้ยนะครับ มีการออกแบบภายใต้แนวคิด Fly Morning หรือว่า เช้าวันใหม่ที่สดชื่นแจ่มใสนะครับการออกแบบ ทีมต่างๆเนี่ยก็จะเป็นการตกแต่งด้วย gloss black นะครับสีดำเงาแล้วก็ ธีมการตกแต่งนั้นดูเรียบง่ายแล้วก็เป็นในทาง เส้นในเส้นแนวนอนทำให้รถดูกว้างขวางแล้วก็ดูเรียบหรูนะครับ ขนาดเดียวกับที่ ยังมีเรื่องของ driving mode นะครับให้เราเลือก ไม่ว่าจะเป็น Eco Mode นะครับ Sport Mode แล้วก็ Normal Mode ให้เราเลือกได้ตามความสะดวกแล้วก็มีเรื่องของ Wireless Charger นะครับในรุ่น RS และที่เป็นความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับก็มี เรื่องของ Smart Key นะครับเจ้า จะบอกว่าการ์ดตัวเล็กๆอันนี้นะครับทำให้เราพกพาแล้วก็สตาร์ทรถได้และสามารถที่จะ เข้ารถมาแสดงตัวตนว่าเรานั้นเป็นผู้ครอบครองรถนะฮะ ยังมีอีกหนึ่งส่วนก็คือเรื่องของ Honda Connect ก็จะสามารถที่จะดูแลในเรื่องของ สถานะของรถยนต์ได้อีกด้วยครับ แหมเรียกว่าเบาะนั่งนี่ก็มีความ อบกระชับเพิ่มมากขึ้นนะครับ ขนาดเดียวกับที่เรื่องของจอ Infotainment นี่จากที่เคยอยู่ในระดับใกล้เคียงกับ กับแนวตรงกลางของช่องแอร์ก็ถูกยกระดับขึ้นมานะครับ ให้เป็นแบบลอยตัวแล้วก็มีการ ใช้งานที่สามารถที่จะควบคุม นะครับ ได้สะดวกผ่าน ชุดควบคุม ที่มีทั้งสวิตช์ นะครับ แล้วก็เป็นจอแบบทัชที่สามารถเลือกแอปพลิเคชันต่างๆ ต่อสมาร์ทโฟน ตั้งค่ารถยนต์ นะครับ แล้วก็อัปเดตระบบได้ขนาดเดียวกับที่ด้านล่างก็ยังสามารถที่จะ เป็นสวิตช์ที่เข้าถึงระบบที่ใช้งานบ่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการคำนวณระยะทางการวางการรับสายโทรศัพท์ต่างๆเหล่านี้ Civic ใหม่ก็ มีมาสำหรับผู้ใช้รถชาวไทยที่เรียกว่ารอคอยนะครับ ความล้ำสมัยที่เพิ่มเติมมาจาก Honda Civic ใหม่